วันนี้สมบัติและชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ทีเนี้ยรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ ก็คือมีด้านสี่ด้าน สี่ด้านนะ แล้วก็มีมุมสี่มุม ทีนี้ดูยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือหนึ่ง ก็คือดูแค่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมไหม เป็นแล้วดูว่ามุมเป็นมุมฉากไหม ถ้ามุมเป็นมุมฉากทั้งสี่มุม แปลว่าคือสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้สี่เหลี่ยมมุมฉากแยกออกเป็นสองอัน คืออันแรกคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันที่สองคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสดูยังไงหนึ่งสมบัติคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน สองมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ทีนี้มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าอันไหนคือด้านมันยาวเท่ากัน เห็นขีดไหมอ่ะเห็นขีดนะครับ ขีดตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าถ้าด้านนี้มีหนึ่งขีด ด้านนี้มีหนึ่งขีด ก็คือความยาวสองด้านนี้เท่ากัน อย่างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เห็นไหมด้านนี้ก็มีขีดหนึ่ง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 หมายความว่าด้านสี่ด้านเนี้ย ยาวเท่ากันหมดเลย อ่ะ ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมบัติก็คือ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก อ่ะเหมือนกัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ต่างกันนะ อ่ะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันดูยังไง ดูขีดเหมือนกันครับ อันนี้มีสองขีด อันนี้มีสองขีด เห็นไหม ด้านตรงข้ามกัน อันนี้มีหนึ่ง อันนี้มีหนึ่ง ด้านตรงข้ามกัน ยาวเท่ากัน แบบนี้ มุมเป็นมุมฉาก มีแค่นี้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จดแค่นั้นเอง